นะครับ เขาก็เลยใช้อลูมิเนียมแทนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือโลหะนะครับ ซึ่งโลหะเนี่ย มันจะมีผิวมันนะครับ แข็งมีผิวมันวาว แล้วก็ตีเป็นแผ่นได้นะครับ ดึงออกได้เป็นเส้นได้นะครับ โดยไม่หักเลยนะทำให้มันเป็นเส้นเนี่ยไม่หักแต่ว่าต้องทำให้มันบางๆก่อนนะครับนำไฟฟ้าได้และก็นำความร้อนได้ดีนะครับ ต่อไปคือไม้ ไม้มีลักษณะแข็งนะครับบางชนิดมีความยืดหยุ่นนะครับ มีความทนทานด้วยนะครับ อย่างเช่นเถาวัลย์อย่างเงี้ยมีความยืดหยุ่นไหมครับเถาวัลย์มีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็เสียงครูชัดไหมเบลได้ยินเสียงครูชัดเจนไหมเบล โอเค เยี่ยมครับอ่ะนะครับ ไม้เนี่ยมีลักษณะแข็งนะครับ บางชนิดนี่มีความทนทาน สามารถนำไปประดิษฐ์ดัดแปลงได้ทำได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นทำเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ทำบ้านทำที่อยู่อาศัยก็ได้ทำเครื่องมือเครื่องใช้ก็ได้นะครับเราเวลาเรามองไปอ่ะเราก็จะเห็นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่ทำมาจากไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็คือไม้นะครับ ต่อไป แก้วนะครับ แก้วเนี่ยเป็นของแข็งนะครับ โปร่งใสเรียบนะครับ ทนต่อการขูดขีดแต่ไม่ทนต่อการแตกหักครับ หล่นคือไปเลยเรียบร้อยนะครับ นะ ตัวนี้จะขูดขีดได้แต่ถ้าหล่นร่วงเมื่อไหร่แตกหักเมื่อนั้นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย แก้วเนี่ย จะนำมาทำเป็นแก้วน้ำขวดน้ำกระจกหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในบ้านอย่างเช่นกระจกรถยนต์ กระจกบ้านหน้าต่างบ้านอย่างนี้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งปัจจุบันเนี้ยก็เป็นอย่างเงี้ยโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็เป็นกระจกเหมือนกันนะครับ หน้าจอของเขาก็เป็นกระจกเหมือนกันนะ ก็ทำมาจากแก้วนะครับอ่ะซึ่งนอกจากนี้มันยังเอาไปใช้ทำเป็นเลนส์ได้ด้วยนะครับ อย่างแว่นตาอย่างนี้ก็เป็นกระจกนะครับ นี่คือคุณสมบัติของแก้ว ต่อไปคือพลาสติกนะครับ พลาสติกเนี่ยเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับ ที่ได้จากอุตสาหกรรม ปิโตรเคมี ปิโตรเคมีแปลว่าน้ำมันครับนักเรียน ก็คือการกลั่นน้ำมันนะครับ การกลั่นน้ำมันจะได้เม็ดพลาสติกออกมา แล้วก็นำเม็ดพลาสติกนั้นน่ะมาทำการแปรรูปดัดแปลงขึ้นมานะครับ โดยพลาสติกเนี่ยมีน้ำหนักเบานะครับ ไม่นำความร้อน ไม่ทนไฟนะครับ น้ำซึมผ่านไม่ได้นะครับไม่แตกหักนะครับ แล้วก็บางชนิดเนี่ยสามารถสร้างให้มันยืดหยุ่นได้อย่างเช่นหนังยางแบบนี้นะครับ หรือเคสโทรศัพท์อย่างนี้ก็เป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นนะครับ นักเรียนนะนำมาทำของเล่นส่วนใหญ่นี่จะนำมาทำของเล่นซะเยอะเลย นะครับ เพราะ พลาสติกเนี่ยมันผลิตได้เยอะแล้วก็ มันได้มาจากปิโตรเคมี ซึ่งเราต้องใช้น้ำมันทุกวัน เขาก็มีการกลั่นน้ำมันทุกวัน มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถได้พลาสติกมาทุกวันเหมือนกัน นะครับต่อไปยาง ยางตัวนี้นะครับ อาจจะมาถึงจะหมายถึงยางที่มาจากธรรมชาติโอ้เสียงรถใครแรงมากเลยลูก นะครับ มาจากน้ำยางที่มาจากธรรมชาติครับ อย่างเช่น ยางของต้นยางพารา ตัวนี้ครับเรามานำมาใช้ทำเป็น รองเท้าได้ เป็นอะไรได้อีกอะ ทำได้เยอะมากเลยนะทำที่นอน ยางพาราทำหมอน ยางพาราอย่างเงี้ย อะไรที่มันนุ่มๆอย่างเงี้ยทำ โฟมทำโซฟาแบบนี้ได้หมดนะครับเพราะว่ายางตัวนี้มันมีความยืดหยุ่นได้ดีนะครับทำยางรถยนต์ก็ได้ทำลูกโป่งก็ได้นะครับ แบบนี้นะ นี่คือยางนะครับ ต่อไปเซรามิก นะครับ เซรามิก เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาทำมันโทษทีครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันทำมาจากดินและหิน นะครับ หรือแร่ธาตุอื่นๆนะครับ นักเรียนเคยเห็นโต๊ะม้าหินอ่อนไหมครับ เออ คิวเล่นผ้าห่มซะแล้วคิวเอ้ยจะนอนแล้วเหรอลูก นะครับ มันก็ทำมาจากดินและหินเหมือนกันนะครับโต๊ะม้าหินอ่อนพวกนี้นะ ก็จะเป็นเซรามิกแบบนี้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่ง หินปูพื้นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกัน จานชาม เครื่องประดับบ้านนะครับ หรือจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้ก็มี เพราะว่า ทำไมเขาต้องเอาเซรามิกมาทำพวกนี้ เพราะว่าเซรามิกเนี่ย มันไม่ใช่โลหะนะครับ แล้วก็มันทนความร้อนสูง นะครับ มีความแข็งแรง นะครับ พวกนี้มันก็เลยเหมาะแก่การเอามาทำเครื่องประดับ นะครับ มีความแข็งแรงแล้วก็มีความสวยงามด้วยนะ ต่อไปผ้านะครับ ทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่าผ้าคืออะไรนะครับ ผ้าทำมาจากเส้นใยธรรมชาตินะครับ เส้นใยสังเคราะห์ นะครับ หรือ เป็นเส้นสังเคราะห์ที่ได้จากห้องวิทยาศาสตร์ห้องแลบแบบนี้นะครับ อย่างเช่น ด้ายไนลอนหรือแบบนี้นะ ซึ่งผ้าเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ ได้จากธรรมชาติกับสังเคราะห์ขึ้นมาเอง ถ้าเป็นธรรมชาติก็จะเป็นพวกผ้าฝ้าย ผ้าไหม นะครับ ผ้าลินิน ผ้าใยสับปะรด ผ้าป่าน ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น ใยสังเคราะห์ก็จะเช่นพวกด้ายไนลอน เสื้อที่เป็นเสื้อยืดแบบนี้นะครับ ที่มีความยืดหยุ่นดีๆนะครับ สองอันนี้จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นผ้าจาก เส้นใยธรรมชาติเนี่ย มันจะเป็นผ้าที่มีความ เขาเรียกอะไร ยืดหยุ่นไม่ค่อยสูง แต่มีความเบาบางใส่สบายนะครับ กันความร้อนได้ดี นะ แต่ถ้าเป็นพวกเส้นใยจาก การสังเคราะห์เนี่ย ก็จะให้ความยืดหยุ่นสูงกว่านะครับ ทนทานกว่า แต่ว่าก็จะไม่ได้หนาเท่า แล้วก็ไม่ได้ให้ความอบอุ่นมากเท่ากับเส้นใยธรรมชาตินะ อันนี้ก็คือทบทวนนะครับ เรื่องต่อไป เรามาดูการเปลี่ยนแปลงวัสดุ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะครับ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุ วัสดุมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่น ตอนแรกมันเป็นกระดาษ ถ้าครูเอากระดาษมาพับเป็นเครื่องบินได้ไหม ได้นะครับ โอเค นี่ขอบคุณครับผู้ปกครองนี่อุตส่าห์ช่วยตอบเลยนะ นะครับ ว่า <laughs> นะครับอ้าวต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงของวัสดุเนี่ย วัสดุมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกหรือภายในนะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ เกิดขึ้นได้ตามองค์ประกอบต่างๆนะครับ เช่น การเปลี่ยนแปลงภายนอก ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงภายนอกก็คือการบีบ นักเรียนครับ ถ้าเราบีบ เราเอาอะไรสักอย่างหนึ่งมาบีบ นักเรียนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย มันจะทำให้วัสดุนั้นน่ะหดตัวหรือว่าลดขนาดลงนะครับ เช่นการบีบฟองน้ำนักเรียนเคยเห็นฟองน้ำที่ใช้ล้างจานไหม ตอนแรกมันก็ฟูๆอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ พอเราบีบปุ๊บอย่างเงี้ย ตอนแรกมันก็เป็นอย่างนี้อยู่ พอเราบีบปุ๊บมันก็จะแบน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 มา แบบเนี้ยนะครับ ก็คือการบีบ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เพราะว่าตัวเนี้ยโครงสร้างข้างในไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาดูตัวไป การบิด การบิดคือการทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการบิดเบี้ยวงอนะครับ เช่นบิดลวดนะเหล็กอะไรแบบเนี้ย บิดพลาสติกออกอย่างเงี้ยได้นะครับ การบิด ต่อไปการทุบ การทุบคือทำให้วัสดุแตกนะครับ หรือบุบด้วยแรงกระแทกนะครับ ปกติแล้วเราจะใช้อะไรเป็นในการทุบลูก เราใช้อะไรบ้างในการทุบของ ถ้าอย่างเราจะทุบหินสักก้อนหนึ่งเราต้องใช้อะไรครับ ค้อน มีใครเอากำปั้นไปทุบหินไหมครับ ไม่มีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นขึ้นจริง ๆ เนี่ย ไม่แตกนะครับนักเรียน แต่มือเราแตกแทนแน่นอนนะครับ หรือใครดูหนังจีนมามากเนี่ย เอาหัวไปโขกกับหินนี่ก็ไม่ดีนะ หัวแตกนะครับนะเพราะฉะนั้นการทุบเนี่ยมันต้องดูนะครับว่าอุปกรณ์ตัวไหนเหมาะแก่การทำแบบไหน เช่น ถ้าเราอยากทุบเม็ดถั่ว เรากำลังจะแกะเม็ดถั่วลิสงกิน แต่เราใช้มือบีบไม่ได้ เราอยากทุบเนี่ย เราต้องไปเอาค้อนปอนมาทุบเม็ดถั่วไหมลูก เออ เราใช้กำปั้นเราทุบก็ได้ใช่ไหมครับ เราใช้กำปั้นเราทุบก็ได้ ถ้าเป็นเม็ดถั่วนะ แต่ถ้าเป็นก้อนหินก้อนอิฐอย่างเงี้ย ใช้กำปั้นไม่ได้ต้องใช้ค้อนนะครับ เพราะฉะนั้นการทุบก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าวิฉันทุบได้ทุกอย่างจะทุบกระจกทีนึงเอากำปั้นเอาหัวไปโขกอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะย้ำเลยว่าไม่ดีไม่ควรทำแล้วก็ไม่ควรลองทำอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการทุบนะครับ ต่อไปการดัดครับ การดัดคือการทำให้วัสดุโค้งงอนะครับ ตามที่เราต้องการนะส่วนใหญ่เราที่เราจะเจอเนี่ยก็จะเป็นการดัดเหล็กดัดไม้นะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปการดึง การดึงก็คือการทำให้วัสดุเนี่ยยืดหยุ่นยืดขยายนะครับ แต่วัสดุที่จะถูกดึงได้นั้นน่ะต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ เพราะถ้าวัสดุนั้นไม่มีความยืดหยุ่นแล้วถูกดึงกระชากแรงๆแบบนี้ขาดนะครับ จะเกิดการขาด ซึ่งทั้งหมดที่ครูพูดมาเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงภายนอก การเปลี่ยนแปลงภายนอกแปลว่า ถ้าเราบีบไปแล้ว อย่างเช่นเราบีบฟองน้ำเราบีบไปแล้ว ฟองน้ำก็สามารถคืนตัวกลับมาเป็นฟองน้ำได้เหมือนเดิมถูกต้องไหมครับ เราบิดของต่างๆทำให้เบี้ยว เราสามารถบิดกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ได้นะครับ ยกเว้นการทุบเนี่ยการทุบมันจะเอากลับมาประกอบกันยากหน่อย แต่ว่าโครงสร้างเขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทุบหินเศษที่มันแตกออกมา มันก็ยังเป็นหินอยู่ถูกต้องไหมครับ แบบนี้คือการเปลี่ยนแปลงภายนอก ต่อไปตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงภายใน การเปลี่ยนแปลงภายในเนี่ยต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิเข้ามาช่วยนะครับ ต้องอาศัยอุณหภูมิเข้ามาช่วยนะครับ มันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งการที่จะเอาอุณหภูมิมาช่วยนั้นน่ะ ก็คือสามารถทำได้2ทาง 1คือการให้ความร้อน 2คือการให้ความเย็นนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะครับ 1การให้ความร้อนแก่วัสดุ ความร้อนที่เราจะเอามาให้แก่วัสดุได้มาจากไหนบ้างครับ อันดับแรกคือกองไฟ อันดับที่2ได้มาจากไหนอีก EQ น้ำให้ความร้อนเหรอลูก ได้มาจากอะไร ได้มาจากอะไร อะไรเนี่ย พระอาทิตย์ พระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์นะครับ ก็ให้ความร้อนได้เหมือนกัน หรือจะได้ความร้อนมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปการให้ความเย็นแก่วัสดุ การให้ความเย็นแก่วัสดุครับ การให้ความเย็นแก่วัสดุเนี่ย นอกจากเราจะได้ความเย็นจากน้ำแข็งแล้วเราได้ความเย็นมาจากไหนอีกครับ ได้ความเย็นมาจากไหนอีกเอ่ยไอตัวนี้เรียกอะไร ตัวนี้เรียกอะไร ตัวนี้เรียกอะไร มีปลั๊กไฟด้วย โอ้ เก่งมาก แสดงว่าฝีมือการวาดของครูไม่เป็นสองรองใคร วาดให้พวกเราตอบได้ สุดยอด ตู้เย็น อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เราจะเอาไก่เข้าไปแช่ในนี้ เอาปลาเอาไก่ไปแช่ในนี้คืออะไรครับ ตู้อะไรเนี่ย ตู้อะไร ตู้แช่ ตู้แช่นะครับ ตู้แช่แบบนี้นะครับ ก็ให้ความเย็นได้เหมือนกันนะครับอ้าวทีนี้มาดูนะครับ การให้ความร้อนแก่วัสดุนะครับ การให้ความร้อนแก่วัสดุเนี่ย ก็คือการทำให้วัสดุเนี่ยมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ หรือการทำให้วัสดุของเราเนี่ยร้อนขึ้นนั่นเอง ซึ่งจะทำให้วัสดุนั้นนะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเช่น การเปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปร่างนะครับ หรือเปลี่ยนสถานะจากเดิม เปลี่ยนคุณสมบัติจากเดิมไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ การให้ความร้อนกับวัสดุเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเผาด้วยไฟ การแช่ในน้ำร้อนนะครับ การอบด้วยความร้อน การนำไปตากแดดแบบนี้เป็นต้นนะครับ มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงโดยการให้ความร้อน นักเรียนครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไร กะอะไรเอ่ย กระดาษนะครับ ตัวนี้คือแผ่นกระดาษครับ นักเรียนครับ ถ้าเรานำแผ่นกระดาษมาทำการจุดไฟ อันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะครับ อันตรายนะ พวกเรายังเด็กอยู่ไม่ควรไปเล่นกับไฟนะครับ แต่อันนี้เป็นการสอนสาธิตนะครับ ถ้าเรานำกระดาษไปจุดไฟ เกิดอะไรขึ้นครับ ไฟไหม้กระดาษ นักเรียนครับ เมื่อไฟไหม้กระดาษเสร็จแล้ว ไหม้เสร็จแล้ว กระดาษมันยังจะเป็นกระดาษอยู่ไหม มันเปลี่ยนจากกระดาษเป็นอะไรเอ่ยเปลี่ยนจากกระดาษเป็นไฟ ถ้าไฟดับแล้วมันก็จะกลายเป็นขี้เถ้าถูกไหม เออ เป็นขี้เถ้า เป็นขี้เถ้ากระดาษอย่างเงี้ย แบบนี้มันเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงภายในก็คือเปลี่ยนจากไปโดยสิ้นเชิง แต่ว่าตัวนี้คือการให้ความร้อนเข้าไป โดยการจุดไฟเผาปุ๊บ จากกระดาษเปลี่ยนทันที เปลี่ยนเป็นขี้เถ้านะครับ อันนี้คือเคสแรก มาดูตัวที่สอง ใครรู้จักบ้าง อันนี้คือตัวอะไร อ้าว ทำไมเรียกปลาหมึกล่ะ ใครบอกว่าหมึกเป็นปลา ตกลงหมึกเป็นปลาไหมลูก โอ้เสียงรถ อะ ครูถามครูมีคำถามนอกเรื่องหน่อยนึง ปลาหมึกเป็นปลาไหมครับ ไม่เป็นนะ จริงความจริงคือปลาหมึกไม่เป็นนะครับ อ่า ตัวเนี้ยจริง ๆ แล้วเขาจะเรียกแค่สั้น ๆ ว่าหมึกนะครับ นะครับหมึกเป็นหนึ่งในสัตว์ที่อยู่ในตระกูลของหอย ไม่ได้อยู่ในตระกูลปลาครับ อยู่ในตระกูลเดียวกันกับหอย นะครับ เพราะฉะนั้น เราอาจจะมักเรียกติดปากว่าปลาหมึกแต่ชื่อของเขาจริงๆก็คือหมึกนะครับหมึกสั้นๆตัวเดียวเลยนะครับหมึกเนี่ยนักเรียนครับ เราก็มักจะนำมาทำอาหารหลาย ๆ อย่างถูกต้องไหมอย่างเช่นถ้าเป็นหมึกสดแบบนี้เอาไปทำอะไรบ้าง ผัดกะเพรา จิ้มซีฟู้ดผัดลวกจิ้มทำปลาหมึกถังกุ้งถังอะไรก็ว่ากันไป แบบที่เขาชอบทำกันใน YouTube บางคนเดี๋ยวนี้เขานิยมกันใหม่ก็คือเอาหมึกสดๆมากินดิบ ทำซาซิมิ นะครับ ก็มีซาชิมินะครับ ตัวนี้นะครับปลาหมึกครับ ถ้าเรานำปลาหมึกไปให้ พระอาทิตย์ ไปตากแดดกับพระอาทิตย์ไว้ เราจะได้มาเป็นแบบไหนครับ เป็นแบบนี้ นักเรียนดู นักเรียนดูตรงนี้ อันดับแรกนักเรียนครับ สีก่อนตากแดดเป็นยังไง สีเป็นยังไงครับ อันนี้สีอะไรเอ่ย สีขาว แต่พอตากแดดเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเป็นสีอะไรเอ่ย เออ มันเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ทำไมมันเปลี่ยนล่ะ อ่า ถูกต้องครับ โอ้ สุดยอดมากเลย เสียงโอ๊ตใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้ สุดยอดนะครับ เสียงหล่อครูจำได้นะครับ ก็คือถ้าเราให้ความร้อนแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนไปเลยนะครับ มันเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงเลย ก็คือเปลี่ยนสีจากสีขาวมาเป็นสี เหลืองนะครับ แบบนี้คือการเปลี่ยนแปลง นะครับมีอีกมีอีกมีอีกอันนี้ครูเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอ ครูเชื่อว่าบางคนเจอเมื่อเช้าด้วยซ้ำ อันนี้คืออะไรครับ เนี่ย ไข่ นักเรียนครับ ไข่เนี่ยเรากินแบบนี้ไหมเรากินแบบนี้ไหมเหลืองๆแบบนี้เลยป่ะ ไม่ ถ้าเราจะกินเราต้องเอาไปทำอะไรก่อนครับ ไปทอด ถูกต้อง ไปทอด แล้วเราใช้อะไรทอดครับ อ่า น้ำมันกับกระทะตะหลิว มีแค่นี้หรือเปล่าที่จะทำให้ไข่สุกได้ มีอะไรอีก มีไฟมีไฟมีไฟนะครับ เราไปทอดโดยการใช้ไฟ ไฟให้อะไรครับ นักเรียน สุดยอด ไฟให้ความร้อนนะครับ เมื่อไข่เนี่ย ไปเจอไฟ ไฟให้ความร้อนกับไข่มา ไข่ก็จะเปลี่ยนร่างจากสี อ่าใสๆตรงนี้มาเป็นสีขาวๆอย่างนี้นะครับ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ แบบนี้คือการเปลี่ยนแปลงภาย ในนะครับ แต่นี้เปลี่ยนแปลงโดยให้ความร้อนต่อไปนะครับ มาดูเรื่องสุดท้ายการเปลี่ยนแปลงโดยให้ความนะครับ การให้ความเย็นแก่วัสดุนะครับ การให้ความเย็นแก่วัสดุนะครับ หรือการทำให้วัสดุนั้นเย็นลง คือการทำให้วัสดุเนี่ยมีอุณหภูมิลดลง หรืออุณหภูมิต่ำลงนะครับ ซึ่งพออุณหภูมิมันต่ำลงปุ๊บ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่น เปลี่ยนแปลงรูปร่าง เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติไปนะครับ การให้ความเย็นเนี่ยมันสามารถทำได้หลายวิธี เช่น แช่ตู้เย็น แช่ช่องฟิต แช่ถังน้ำแข็ง การนำแกงร้อนๆไปวางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ อย่างนี้ได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ มาดูตัวอย่าง อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรเอ่ย น้ำเปล่า ถ้าเรานำน้ำ ถ้าเรานำน้ำเปล่ามาไว้ตรงห้องปกติ น้ำมันก็ยังจะเป็นน้ำอยู่ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเอาไปใส่ช่องฟรีซในตู้เย็นปุ๊บ มันให้อะไรครับ ช่องฟรีซในตู้เย็นเย็นไหม เคยเอามือเข้าไปแช่ตู้เย็นเล่นไหม <laughs> นะครับ เคยหยิบน้ำออกมาจากตู้เย็นไหมครับ มันมีอะไรอยู่ในนั้น มันมีอะไรอยู่ในตู้เย็น มันมีอะไรเนี่ย ความอะไรลูก อืม ตู้เย็นมีความร้อนไม่ได้นะ มันมีความเย็นอยู่ข้างในนั้นนะครับ พอน้ำอะไปได้ความเย็นมาปุ๊บ น้ำมันก็จะกลายร่างเป็นน้ำแข็งนะครับ แบบนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเลยจากตอนแรกมันเป็นของที่อยู่เหลวๆไหลๆไหลได้ พอเจอความเย็นปุ๊บ มันเปลี่ยนเป็นของแข็งเลย เปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนคุณสมบัติภายในเข้าไปเลยนะครับ นะ แบบนี้ก็คือ อย่างนี้นะครับ ต่อไป การเปลี่ยนแปลงโดยการให้ความเย็นตัวที่สอง อันนี้นักเรียนทราบไหมครับ คือรูปอะไร บางคนอาจจะบอกว่าเป็นภูเขาไฟระเบิด ตัวนี้คือเหล็กหลอมนะครับ นักเรียน ก็คือเขานำโลหะมาทำการให้ความร้อนจัดนะครับ ร้อนให้ความร้อนมากๆ โลหะจากของแข็งก็จะกลายเป็นของเหลว พอเป็นของเหลวเสร็จปุ๊บ เอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้องทำให้เย็นขึ้น เราก็จะได้สิ่งสิ่งนี้มา สิ่งสิ่งนี้คืออะไรครับ เหล็กนะครับ เหล็กเหมือนกันนะครับ ซึ่งโลหะเนี่ย โลหะเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการนี้นะครับ อย่างเช่นทองอย่างนี้เขาก็เอาไปทำให้ความร้อนนะครับ ให้ความร้อนเสร็จปุ๊บเขาก็เอามาหล่อมาขึ้นรูปนะครับ การทำแบบนี้ทำเพื่ออะไร หนึ่งเพื่อกำจัดสนิมในโลหะ สองเพื่อเปลี่ยนโลหะให้ได้รูปทรงรูปร่างตามที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นะ การทำแบบนี้จะให้โลหะที่บริสุทธิ์กับเรานะครับ ต่อไปอันสุดท้าย อันสุดท้ายครูเชื่อว่าหลาย ๆ คนชอบ ไอ้ตัวนี้คืออะไร ใครตอบครูได้บ้าง ขนม เคยกินไหมไอ้ตัวเนี้ยที่แบบมันจะเป็นตัวดูดอะนักเรียน เออ ที่เวลามันอยู่ปกติมันก็จะเป็นน้ำๆแบบเนี้ยเห็นไหม มันจะเป็นน้ำๆอะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเอามันไปยัดเข้าใส่ตู้เย็นปุ๊บ มันเปลี่ยนจากน้ำๆมาเป็นอะไร เออ มันเป็นไอติม เป็นน้ำแข็งแบบเนี้ย เคยกินไหม เคยนะครับ ครูเชื่อว่าหลายๆคนเคย นะ เอ้า จริงอะ โอ้โห ตอนเด็กๆครูกินบ่อยมากเลย กินจนต้องไปฉีดยาทีเพราะว่าเป็นปอดบวม นะครับ เดี๋ยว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 คิวครูเพิ่งสังเกต เสื้อไปไหน คิวถอดเสื้อเรียนซะแล้วคิวเอ้ย อ้าว ทีนี้ครูลองยกตัวอย่างไปแล้วนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงสารนะครับครูลองยกตัวอย่างไปแล้ว ทีนี้ครูอยากให้พวกเราเนี่ยช่วยกันลองยกตัวอย่างมา คนละหนึ่งอย่างว่าเราเจอการเปลี่ยนแปลงสารในชีวิตประจำวันเนี่ยเจออะไรบ้างนะครับ จะให้ความร้อนก็ได้หรือให้ความเย็นก็ได้ ครูอยากฟังหน่อยว่าไอ้ที่เราใช้ชีวิตอยู่อะในวันวันหนึ่งเราเจออะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงวัสดุบ้างนะครับอะเริ่มจากใครก่อนเลย เบลเบลเบลอยู่เปล่า